ช้าหน่อย ตอนเสียบครั้งแรกต้องรอ จี พี เอส หน่อย
อันนี้คือตัวอะไรนะพี่
Air Speed
Air Speed คือตัวบอกระดับความเร็วของเครื่องบิน
ใช่ใช่
อันนี้คือตัว G
ตัวกล่อง
ตัวกล่อง จี พี เอส
กล่อง จี พี เอส เนี่ย
เออ จี พี เอส อยู่ตรงนี้ อ๋อ
แล้วมันมี regulate
อันนี้ อันนี้กล้องเนาะ
<coughs> มันมี regulate อีกตัวอยู่ข้างใน
นี่
โอ้โหบรรทุก
หนักหนักไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ
เอ๊ะก็ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
นะ
เท่าไหร่แล้ว
แต่มันบินแบบเป็น จี พี เอส ไง และข้างหลังคือภาคส่งใช่ไหม
นี่
ใช่ครับใช่
ครับส่งกล้อง
โอ้โห
ซี จี ไม่ได้ ต้องขยับไปหลังสุดเลย
อ๋อ ซี จี ไม่ได้ นี่นี่ต้องบินแบบนี้นี่
อืม
ติดตั้งให้ผมสัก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 ได้ไหม
มีกล่องอะเรามีกล่องมาดูกล่องมันได้เพราะตอนนั้นผม
เออต้อง เท่าไหร่อ่ะชุดหนึ่ง ตอนนั้นพี่ซื้อมา
ตอนนั้นซื้อมาสองพันกว่ามั้งซื้อจากไอ้นั่นอะอะไรนะ
ถ้าถ้าเอามาแล้วพี่ติดตั้งให้ผมได้ไหม
Lazada ได้ ได้ได้
ได้อ่ะเออน่าลงทุนว่ะ
เท่าไหร่มอเตอร์พันสี่สองสองหนึ่งสอง
เดี๋ยวต้องดูพี่บินก่อน นี่พันสี่พันสี่
สองสองหนึ่งสอง
มอเตอร์นี่มันมันอยู่ที่ speed ของเรา speed อะไร
โอ้ อ๋อ speed ใต้ท้อง
อ๋อ speed อยู่ใต้ท้อง speed
speed speed speed ก็ต่างหาก
เย็นฉ่ำ
กี่แอมป์
ก็ตัวเดิมของชุดตัวนี้ครับ ที่ผมเอามา
อ๋อ
สี่สิบ
น่าจะสี่สิบสี่สิบตัวเก่า
สี่สิบแอมป์
แต่มันมี
เพราะว่าพันสี่ตัวนี้มันลูกเล็กมันไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่นะ
ใช่ผมผมไม่รู้ว่าน้ำหนักขนาดนี้บินตัวเล็กเนี่ยได้ป่ะแต่เนี้ยมาลองดูก่อนถ้ามันบินได้ไม่ได้ก็ขยับให้ใหญ่อีกนิดหนึ่ง
มันไม่ค่อยกิน เปลี่ยนเป็นสองสองหนึ่งเจ็ด
อ๋อ
ใช่ ที่คิดที่คิดไว้นะ
อืม
แต่ตอนนี้มาลองเพราะน้ำหนักมันช่างตัวนี้มันประมาณแปดเก้าขีดมั้งตัวเนี้ย
เฮ้ยได้
อืม จี พี เอส
แต่
อันนี้ก็คือต่อไปที่ servo
ใช่อันนี้ servo ขาขาออก
สี่ตัว
ออกสี่ตัวนี่ก็
อ๋อและตัวหันก็คือตัวนี้ หันกล้อง
ไอตัวนี้หันหันกล้องตัวนี้ครับ
หันกล้องคือตัวนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหันกล้องแล้วหันกล้องอยู่กับ receive เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อผ่าน
อ๋ออยู่กับ receive เลยไม่ได้ต่อผ่านมาอ๋อ
ครับ ใช่ตัวนี้มันจะมีแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น regulate จี พี เอส แล้วก็ไอ ไอเนี้ยจากกล่องของมัน
อ๋อ ไม่ธรรมดานะเนี่ยพี่
input แล้ว output ออกฝั่งนี้
ก็บอกเขาสิว่าชัยยามิตรชัย
ชายามิตรชัยไม่ธรรมดา อ้าว อยากเห็นแล้วเนี่ย อยากเห็นมันบินแล้วอะ เดี๋ยวผมเอากล้องผมมาบาย
บินก่อน
อันนี้รออะไร
รอมัน
รอ
รอ
จะบินให้
อะไร
ทำใจ
บินก่อนให้มัน
รอ
อ๋อรอ
เล่นก่อน
ทำใจแป๊บ
รอทำใจ
เดี๋ยวนี้
ได้แล้วพ่อ
ของผม
เออเป็นเลย
ของผมล่วงไปแล้ว เดี๋ยว
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วผมถ่ายวิดีโอไว้เลยตอนที่แบกออกมา
ผมว่า แบกมาถ่ายหมดเลยฮะ
แล้วก็มาเดินมาสัมภาษณ์ตรงนี้ก็ถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปประจานกันว่าไอ้สายหมุนมันร่วง แล้วตรูจะไปเหลืออะไร
อย่างนะ ตอนแรกมันต้องรอไอ้ จี พี เอส มันจะช้าหน่อย
อ๋อ ต้องรอจับสัญญาณ จี พี เอส พี่ทำให้ผมได้ไหม ทำ อย่า ผมทำไม่เป็นน่ะ
ได้นี่มี ตอนเซตอะได้มันจะ
เดี๋ยวผมไปเล่นมอเตอร์พันสี่ดีกว่า ไอ้ลำแบบว่า Sportster ร้าน
ร้านไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
อ่า
ร้านพี่หนุ่มอะนะ
อ่า แล้วก็มาติดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่จริงๆอยากอยากบินเทรนเนอร์มากกว่า แต่กล้องมัน มันติดยากว่ะอืม
กล้องมันเข้าไม่ได้
แม่งแบบ
เนี่ยที่ว่า set mode อ่ะ เดี๋ยวนะ ตอน set mode อะมัน
หงายท้องกล้อง เออ
ถ้า set mode หนึ่งสองสาม
นี
ห้าหกเข้าอย่าง
่ ผมดูไม่เป็นน่ะ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย set mode
มาแล้วใช่ไหมอ๋อ safe mode
เนี่ย ใช้วิธีโยก stick เอา
โหระบบอะไรมันเพียบเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่
เขาพัฒนาแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้เซตง่ายคือเราไม่ต้องต่อคอมอ่ะไอ้ที่ที่ว่าก็คือเซตจากจากตัวนี้ได้เลย
แต่ผม อ๋อไม่ต้องต่อคอม เซตจากตัวนี้ได้เลยตัวตัวไหนเซตจากตัววิทยุได้เลย
ใช่แล้วเราบิน ก็คือเซตจากวิทยุได้เลย
อ๋อ ผมคงต้องพึ่งพี่แล้วล่ะ ดูละ ถ้าเกิดว่ามันบินแล้วโอเคเนี่ย ผมก็จะติดมั่งเลย
มันโดนแดดเอาไว้
อ๋อ นี่คือไฟกระพริบแล้ว
ไปเลยนะไม่ต้องไม่ต้องถนนนะเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลยเพราะว่าลมมันมาด้านหลัง ถ้าวิ่งขึ้นถนนเดี๋ยวคว่ำ เนี่ยจากนี่ขึ้นเลยเนี่ย
ไวมันเป็น
แนวเนี้ยเพราะว่านั่นแหละนั่นแหละเนี่ยลมมันจะมาจากนี่ไง
<coughs> อยู่ในบ้านนี้ไม่ค่อย
โหภาคส่งของไคลินด้วย
นั่นแหละ อัดเลย
ตัวเดิมนะครับโยกชุดเดิมมาทั้งหมด
อันนี้บินบินได้เป็นได้เป็นกิโลเลยไหมบินได้เป็นกิโลเลยไหม
ให้ลมมาข้างหลังดีกว่าลมมาด้านข้าง ถ้าตกเก็บเองนะ
ตัวมัน ถ้าถึงครับ
เป็นกิโลได้เลยใช่ไหม
คือแต่ต้องตั้ง failsafe ไว้นะ
อ๋อ
อยู่ที่รีโมท
fail safe อยู่ที่รีโมทว่าไกลหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าแต่ถ้ามันหลุดปุ๊บมันก็จะเลี้ยวกลับมาเอง
ใช่พอ พอหลุดปุ๊บมันก็กลับมาเอง
เอออย่างงี้ก็น่าเล่นนะ
เนี่ย
ไม้ถึงด้าน
สงสัยคงต้องรบกวนพี่แล้วล่ะ
ก็ก็
ทำทำให้ผมลำหนึ่ง
ก็มันก็เปรียบเสมือนเราอะ
เออ
กลับมาเองพอหมดฤทธิ์หมดอะไรมันก็กลับมาเอง
ตอนเนี้ย
แต่บินก็คือแบตแบตเราก็ต้อง
ตอนตอนเนี้ยอย่างเราดูตอนเนี้ยมันเป็น เอ บี เอ็ม ก็คือโหมดไอ
เนี่ย
โหมดที่มันมี
เฉียงไปทางนี้ไอ้ตัวเล็ก
โหมดที่มันมีการหางอันเนี้ยพอเราโยกดู
ถ้าขึ้นนั้นคว่ำ
อ๋อมันเป็นเซ็นเซอร์
ก็คือเป็นเป็นโหมดตัวนี้แต่ถ้าถ้า
เอาหน้าเฉียงไปทางนี้
ถ้าเป็น อาร์ ซี ก็จะไม่มีอะไรมันมีสามโหมดให้บิน
ไปเลย
อ๋อ
พอเราปิดพอเราปิดปิดรีโมท
เออ
เนี่ยถ้าถ้าตอนเนี้ยพี่ดูที่ที่โหมดตัวนี้นะ
เอาไม่ได้ฝืนเหรอไม่ได้เลี้ยวไง
ครับ
ตอนเนี้ย
ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้เลี้ยวอะไรเลยไปเอง
ก็ฝืนมันสิเพราะมันไปทางไหนก็ฝืนเอา
อ๋อ โหมดตัวนี้
ต้องฝึกฝืนใช่ต้องฝึกฝืนมันเพราะว่าลมมันไม่แน่นอนเครื่องบิน
เลี้ยวเองเฉย
อ่ะผมปิดรีโมทแล้ว
เรื่องมันนะนะบินตกไปหัว
อ่า
มันจะกลายเป็นจะเป็น
หัวเอียงเลย
return home เดี๋ยว
อืม
อ๋อ Return Home
เราดู ตอนเนี้ยมันเป็น return home อยู่พอเปิดวิทยุปุ๊บ
ถ้าเห็นมัน
พี่บินเลยดีกว่า ผมอยากเห็นแล้วเนี่ย
ถ้ามันไป
เดี๋ยวแป๊บนะ
อืม
ซ้ายก็เลี้ยวขวาฝืนเอา
เดี๋ยวลองดูเช็คก่อนแป๊บ
ถ้าเราไม่ฝืนมันก็จะอาการนั้นแหละ
พอปิดปุ๊บมันจะ return home เลยโหมด
เป็นไรอ่ะ
ให้ปิดรีโมทแล้ว
สีส้มจะเป็น Return Home
ครั้งที่แล้วบิน ตกไปเอามาไม่ดามเลย
นี่ครับมันจะมีตรง R R T L
อาร์ ที แอลอ๋อ อาร์ ที แอล
คือถ้าปิดรีโมทปุ๊บจะเป็นตัวนั้นแต่แต่ต้องรอให้
ของพ่อเป็นกี่ลำแล้ว
จี พี เอส ล็อกก่อน
น่าจะห้าลำได้
อ๋อ
แล้วของหนูทำไมพ่อไม่เปลี่ยน
อ่ะ
เพิ่งจะเปลี่ยนเพิ่งจะเปลี่ยนให้ตอน
อย่างบินเลยดีกว่า First flight flight แรกเลยเนาะ
เอา
อันนี้บินได้เป็นกิโลเลยเนาะ
เวลาสมมติมัน
อย่างเงี้ยน่าเล่น
ไปซ้ายเราก็ฝืนขวา
บินไปไกลๆเนาะไปดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ฝืนไอ้นี่ติดกับนิสัยอ่ะ เวลาขึ้นอ่ะมันจะมีลมมาตีซ้ายตีขวาเงี้ยเราก็ต้องฝืน
ลูกกันหางลูกกันได้เลยเนี่ยตัวเนี้ยแต่มันก็จะไปช้าๆหน่อย
ใช่
ใช่เมื่อกี้ไปเลี้ยวไปนู่นเอง
ฝืนฝืนเอา
ความจริงมันเมื่อกี้ไปตามลมมันเลยเป็นแบบนั้น
ใช่ถ้าคือถ้าไปทางนี้มันคว่ำนู่นเลยเพราะว่าลมมันมาเนี่ย
เอาเฉียง
อ่าลมมันมาแนวเฉียง
อืม
แล้วลมมันไม่ได้มาแบบแบบเรื่อยๆมันมามันมันมาแบบเป็นก้อน
นี่เนี่ยถ้าผ่านสนามนี้ได้ไปแล้วโคตรละเก่ง
ๆเออแต่เก่งเลยแหละ
ไปเจอสนามอื่นเนี่ยแบบบินไม่ได้อารมณ์เลยนะ
ที่อื่นเนี่ยบินนิ่งเลยนะ
ฮะ
เล่นหลังบ้านก็นิ่งเลย
ใช่
บินหลังบ้านนี่มันจะดีเลยเพราะที่นี่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ใช่ต้องฝึก นี่เนี่ยเอาอิงหินก่อนเนี่ย
ถ้าเล่นที่นี่ได้ก็ที่อื่นก็สบายๆเลย
ขอบเขือข้างบนนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยเนี่ย
อันนี้พี่รออะไรครับเนี่ยหรือหรืออ๋อรอลำนู้นบิน
เล่นเล่นเล่นเลยตอนนี้
รอลูกรอลูก
ขึ้นก่อนอ่า
อ่า
ให้เล่นก่อน
ฝืนนะฝืนนะมันถ้ามัน
เดี๋ยวเราค่อยมา ดู เครื่องบินปีก จี พี เอส นะครับ เดี๋ยวเราดูลำนู้นก่อน
อืม
ลำนั้นเป็นแบบธรรมดานะครับ
พอมันเร่งเร่งเร่งส่งความไปได้ก็ขึ้นได้เลย
เอ้า
โอ้
รูปไปกดหัว
ไม่ได้กด
แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะมันขึ้นแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันหนูอัพเอา
แปลว่ามันไม่อยากบินแล้วมาดูลำนี้ดีกว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เร่งเครื่องแล้วมันก็ดับเอง
อืม
มอเตอร์ดับเอง
อ้าวบานาน่าแจ็ค
ดับเองดับดับเองลูกก็ เราได้กระชากอะดิเพราะมอเตอร์มัน
อ๋อ
มันอิดเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้อีเรื่องเร่งเครื่องไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย ดับเอง แล้วมันก็เริ่มเริ่มรีตัวใหม่
อ๋อ
มันเริ่มเสียบแบตใหม่อ่ะ
อืม เป็นไงมั่งอาการ
up down ถูกหรือเปล่าดูสิ
ไม่ใช่หรอกที่เดินไปเก็บเนี่ย
ก็ถูกนี่หว่า
ถูก
เหมือนเดิมแต่หนูเสียบไปแล้ว
อ่ะ
ดังแล้วเหมือนเดิม
อ่ะ กระชากดิ
เมื่อกี้เร่งไม่เร่งอยู่แค่นี้อยู่ดีๆดับเอเองแล้วมันก็เหมือนเสียบแบตใหม่
อ่ะลองลองกระชากใหม่สิ อืมใช่ อ่ะแป๊บนึงนะคนนั้นนะ เออ เหมือนบานาน่าแจ็คอะ
up down ไม่ up down ถูกไหมเนี่ย
บานาน่าแจ็คไม่แน่นใช่ไหม
อืม พอกระชากปุ๊บปุ๊บแล้วเหมือนมันเหมือนมันเหมือนบานาน่าแจ็คไม่แน่น อ่ะกระชากใหม่ ชากไปเรื่อย
แกนมันคด
ๆเนี่ย
แกนแกนมันคดแล้วก็มอเตอร์กินไฟเยอะแล้วมันก็เลยไฟไม่สะดวก
อื
อืม
ม
เพราะฉะนั้นไปเรื่อย
โอ้ที่หายไปหลายวันเป็นอาทิตย์นี่ก็ก็ปั้มไปตัวนี้อยู่
หรือว่ามันจะดับคุณอากาศ
นั่ง นั่งไปงานที่กรุงเทพด้วยครับ
อ๋อ
มีงานที่กรุงเทพเลย
เนี่ยผมอยากจะติดบ้างแล้วอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมลองหาตัวแต่ตัวเนี้ยเห็นในไอ้นั่นมันบอกมันวาง waypoint ได้นะตัวเนี้ยแต่ผมก็ยังไม่เข้าเข้าไปไม่ถึงเพราะมันมีตัวเสียบอีกเส้นหนึ่งอะที่เป็นเกี่ยวกับ ยู เอส บี อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ๆกินแบตอยู่เห็นป่ะ
อันนี้จะบินแล้วใช่ไหม
มีละ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้ามันเวลาเราเร่งแล้วมันดังปุ๊บอะ เราก็ไขแล้วก็ใบพัดค่อยๆเดิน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 จนกว่าตอนที่ว่าเวลาเรากระชากมันจะไม่
อันนี้ โหจะทำแป้นวางแบตพอดีเป๊ะเลยนะ
มันก็จะได้สูงหน่อยมันก็จะไม่เกินไป
ผมค่อยๆทำผมทำห้องห้องเครื่องมันก่อนไงเ
แล้วมันก็
อื
สร็จแล้วค่อยมาเอาอันนั้นมาไล่หา
ม
ซีจีทีหลัง
ไม่รู้ว่ามันเป็นสายตรงนี้หรือเปล่า
อ๋อ
อืม
อืมภาพมาแล้ว นี่อันนี้รอหา จี พี เอส ปีกอย่างเงี้ยทรงตัวดียังเลย
น่าจะได้อยู่ เขียวไหวอยู่นะเนี่ย
ข้างหน้านี่ปล่อยโล่งอย่างนี้เลยใช่ไหม
ก็ถ้า
ก็บินอย่างเงี้ย
ถ้ามันเสร็จผมก็จะหาอะไรมาครอบอยู่ครับแต่ตอนนี้มันลองก่อน
จะทำหาอะไรคุมอ่า อ๋อ
แสงอะไรตรงนี้ไม่เสียบมาเอง
คือถ้าหาอะไรมาครอบมันก็จะดูดูดูดีขึ้นนะเนาะ อ่าอันนี้บินแบบ จี พี เอส อันนี้แบบว่ามันจะการอัตโนมัติ ผมว่าผิดนะพี่ข้างหลังอะ เออพอยกขึ้นอะมันต้องลงนะ
ใช่ครับ ระดับตั้งไว้ประมาณนี้
อ๋อเออเออเออถูก <laughs> โทษโทษทีพี่โทษที
ประมาณนี้เพราะว่า คล้ายๆผมก็ยังดูว่ามันไม่มันมันมันเหมือนแบบว่ามัน มันเหมือนจะเป็นคล้ายๆแบบ head lock ครับมันไม่ใช่แบบแบบ standard ถ้า standard พอเราลงเอียงมันก็จะมันก็จะตรงปกติแต่พอมีการขยับมันจะกันไง
อืมว้ยอยากเห็นละ อยากเห็นมันบินละ
ขาดครึ่งเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวพอดีผมเอาตัวนี้มาเดี๋ยวผมจะบายเข้าไปด้วยดีกว่า เอ่อ นี่เห็นภาพละ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีตอนเวลามันบินไปไกลๆเนาะ
ติดเทปนั้นไว้
แท็กซี่มาเลยก็ได้นะพี่ เราไปดูภาพ
สปีดเสียใช่ไหม
เหมือนของผมเลยอะ speed ผมก็เสียวันเนี้ย
ปีกเสีย
<laughs> วันนี้มีแต่ speed เสีย
แบบหนูลงมาอีก
อืมมันเหมือนมันต้องเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว
อ่ะเอานี้บายอีกอ่ะ
อันนี้คือถือว่าได้
ไปแล้วครับไปแล้ว ขึ้นไปแล้วโอ้ยภาพชัดดีจังเลย ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้บินเป็นกิโลนะครับบินเป็นกิโลไม่ใช่แบบว่าน้ำหนักนะฮะแบบระยะทางเป็นกิโล
เปลี่ยนเป็นสี่สิบเลยแล้ว
อย่างครั้งที่แล้วผมผมไม่ได้ test อะไรเลยไม่ได้ลง
บินเป็นกิโลเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ไกล อันนี้บินในโหมดของอะไรอยู่เนี่ย
ก็เลยเอาไว้
บิน
มา
เป็นแบบเมนนวลเหรอ
เอ่อมีมีมีตัวกันหน่อยด้วย
อืม มีช่วยกันด้วย
แต่ว่ามัน
นอนอยู่
คือ
อยากเก็บไกลไหม เอออยากเก็บไกลนะอยากได้ไหม เก็บไหม เก็บเล่นไหมล่ะ <laughs> กลัวเดินเหนื่อยอ่าไม่เหนื่อย
จะมีตัวบอกระดับ เอ่อ
คือถ้าสมมติว่า
เส้นขอบฟ้าด้วยเนาะ
ว่า ถ้า
ที่อยู่ตรงกลางนะครับ
ไม่ตรงอ่ะมันแบบถ้าไม่ตรงแบบ ตาม
กล้องพี่มันมุดต่ำไปหรือเปล่า
มันจะเหวี่ยงให้นอกรอบอ่ะพอนอกรอบปุ๊บ มันก็จะไป
พี่ต้องแหงนแหงนกล้องหน่อยนะ
แกนมอเตอร์
แต่ก็แล้วแต่
แล้วมันก็จะมีเสียงดู
บินกลับมาแล้ว
เล่นตอนแรก
เอ้ย อื้อหือ ลงแรงมาก
มันก็เลยไม่มี แต่มอเตอร์มันมีแกน
ลงแรงไปหน่อย เห็นพี่เขาบอกว่าอะไรมันไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดินไปเก็บอยู่ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะ เอ้ย ไม่ใช่เย็นนี้หรอก ก็เดี๋ยววันเนี้ยผมจะลุยของลูกค้า เอ่อ ติดกล่อง เอช วัน เป็นทารอตนะครับ เมื่อวานก็สองลำเสร็จไปเรียบร้อย วันนี้ก็เหลือลำเดียวแล้วนะครับ กับทารอต ทารอตสายพาน ติด กล้อง จี เอ ติดกล่อง เอช วัน นะครับ
ไอ้ตั้งเล้งไอ้นั่นมันมันเหมือนมันแข็งไปแล้วมันบินแล้วมัน ไม่ใช่มันกันเยอะ
ตั้งเล้งมันแข็งไปใช่ไหมครับ
ใช่ ปีกมันสั่นๆแล้วพอเรากันแก้แล้วมันมันไม่กลับ
แต่ดูมันก็เรื่องเยอะเหมือนกันเนาะ เนาะ บินแบบเนี้ยเนาะ
ใช่
ถอดแต่งหรอ
แต่ถ้าบินแบบธรรมดามันก็ไปไกลไม่ค่อยได้อีกใช่ไหมล่ะ
คือบินแล้วหลง
อืม อืม บินแล้วหลง หลงฟ้าอะไรเงี้ยเนาะ
คือหลงแบบพื้นที่อย่างเงี้ยแทนที่เราจะกลับมาที่เดิมก็ไกลไปเรื่อย
อืม ใช่ แต่อย่างนี้บินอย่างนี้มันปลอดภัยกว่าเนาะ
อันนี้บินแล้วใช่ไหม
บินบิน
บินแล้วแล้วก็ร่วง <laughs> เขาบอกว่าเล้งมันไม่ได้เลย
เป็นไรอ่ะ
คือปีกมันแข็งเสร็จแล้วแล้วเราบินเหมือน
เนี่ย กล้องกล้องพี่มันก็ก้มหน้าเกินไปนะเนี่ย ดูแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ซ่อมเลยทีนี้
เออ
คือ มันจะงุ้มๆนิดๆของผมเพราะว่าผมพอบินอย่างตรงๆอ่ะผมไม่ถนัด
อ๋อไม่ถนัดใช่ไหม ต้องให้มันงุ้มลง
คือเราเราเราต้องถนัดให้เห็นดินเยอะๆเห็นฟ้า
อ๋อ
อ่ะแล้ววันนี้มันเป็นอะไร สังเวยหลายลำเลยนะเนี่ย
<laughs> ไอ้นั่นก็ speed ไม่
อืมสามไปแล้ว
ไอ้นั่นก็ speed พัง
อืม ยังเหลือไอ้สองชั้นนู่นละมั้ง
เป็นแล้วสองชั้น
<coughs> อย่าชนะทำยากยาก ไม่ใช่ยากธรรมดาโคตรละยากเลย
แต่จริงๆนะถ้า ไม่นู่นนี่นั่นนะ เอาลำนั้นมาให้ผมเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็ผมก็จะเอากล้องไปใส่
อ๋อ
จบ
ทำยากว่ะขอร้องเถอะ
<laughs>
บอกตรงๆขอร้องเลยลำนี้ทำยากมาก
เฮ้ย แหน ทำได้อยู่แล้วล่ะ
โอ้โห
ก็ขาย
ปกติลำหนึ่งทำสองสามวันล่อมันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นน่ะ
โอ้โห
ก็ขายฝีมือไป
หัก
แต่ไอ้ลำไอ้ลำ Space Walker ที่มีลิงขับไอ้นั่นนะโอเคอยู่เนาะ
แต่มันเป็นในนี่ เป็นในสติกเกอร์
อ๋อมันไม่ค่อยโอเค
มันมันโอ้โหกินพลังงานน่าดู
อืม งั้นเดี๋ยวไปพันสี่เดี๋ยวไปพันสี่แบบว่าเป็น spotter ร้านตาหนุ่มด้วย
มันเสียงดังอย่างนั้นอ่ะ
อืม
เนาะง่ายดี
เสียงมันดังอย่างนั้นอ่ะ
ก็แล้วแต่
มันก็ดังนั้นเลย
อีลำนี้ก็ใส่สองสองหนึ่งเจ็ดได้
เอาอันนี้ถอยหลังเอง
แต่เปลี่ยนสปีกใหม่ดีกว่าวะ
เปลี่ยนลำเนี้ยเนาะ
อืม เปลี่ยนสปีกใหม่มันก็บินได้เหมือนเดิมแล้ว
อืมเปลี่ยนปีใหม่ก็จบแล้วเนาะ
อืม จะไปเอาลำนู้นมาทำไมล่ะ ให้มันพังไปเป็นลำๆสิ
<laughs> ได้ได้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวปิดไอ้นี่กัน ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กด
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแหย่สะดือให้ผมด้วยนะครับเฮ้ยไม่มียุงอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
กดแย่สะดือ
นี่ปีสองชั้น อืมสวยว่ะ งามจริงๆ เนี่ย บินแป๊บเดียวก็ยกขึ้นแล้วอะ มันคลาสสิกด้วยนะ
มันอามาโตะ
มันนำมาโตะอะ
พอลมแรงๆแม่งบินยาก ลมแรงๆมันโคตร
โอเคก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ก็คอยติดตามรับชมกับไอ้ทารอตนะครับ
อ่า
กล่อง เอช วัน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ท่าสนามก่อน
กับกล่อง เอช วัน นะครับ วันนี้เช้านี้ก็มา relax นะครับ มาบินกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลงจอดพอดีเลย สวัสดีครับ
อ้าว
อ้าวชนต้นไม้ไปเก็บแล้ว